การเป็นแชมป์อยู่แล้วมันยาก ทีนี้การป้องกันแชมป์แต่ละครั้งนั้นยิ่งยากกว่า ให้โลกเราจารึกเอาไว้เลยว่า มันสุดยอดของคนคนนี้แล้ว อาชีพมวยนี่ครับผมว่าเป็นการต่อสู้ที่ถ้าเรียนรู้การป้องกันตัวการฝึกซ้อมที่ดี ผมว่า เป็นกีฬาที่น่าสนใจมากที่สุด มันให้ทุกสิ่งทุกอย่างได้ อย่างเช่น กีฬาไม่มีพิษมีภัย กีฬาทำให้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ชนะเขาคุณก็แพ้ไปตั้งแต่ต้นแล้ว ฉะนั้นเราต้องมุ่งมั่นว่าต้องเอาชนะให้ได้ มันก็จะชนะครับ เราทุ่มเทไปมากๆขนาดนี้สิ่งที่ได้รับก็ คือความสุขของเรานะครับ พี่น้องตั้งความหวังไว้ว่าเขาทรายต้องชนะ แล้วไม่ชนะอย่างเดียวต้องชนะนอกด้วย ถ้านอกแล้ว มันดีใจมากๆแล้ว กลับคืนมาไปที่ไหน ทุกคนให้การต้อนรับทุกคนให้สุดยอดสุดยอดมันสิ่งตรงนี้ที่เราต้องการครับ